สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้พามาชม รถดำรถแมคโครครับถมทีของผมเองนะครับผม หนางานเพิ่นกับพากันเหมาของผมมาสี่หมื่นสามครับไปเมืองน้ำกันนะครับว่าคุ้มบ่พี่น้อง แต่ก็รถทีมงานนี่นะพี่น้อง รถพอม่วนจังหวัดอุบลครับทีมงานพี่เอ็มครับมีงานลมกองดิน ปั๊บที่เพิ่นก็เอื้อนผมนะครับตลอดแถวเขตบ้านผมนี่เพิ่นก็มาเฮ็ดงานอยู่นี่นะครับ พอดีผมก็สิถมที่พอดีแหละครับก็เลยใส่บริการเพิ่นถมให้นะครับเพิ่นก็เหมาผมสี่หมื่นสามพันบาทครับผม เพิ่นก็ต่างเฮ็ดให้เพิ่นว่าครับ ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง หมองถมครับ ก็สิได้ให้เสียเบียร์เอารถหน่อยมาแต่งให้ผมก่อนนะครับเพราะว่า ตอนนี้รถใหญ่ผมก็ติดงานแน่อยู่ครับกับอาจารย์ต่อม ก็แล่นบ่ไกลครับดินพี่น้องกันข้างกันเพิ่น เพิ่นให้ขุดเอาครับ นี่ครับ ประมาณ น่าจะบ่ถึงฮอดร้อยเมตรพี่น้อง อยู่ราวๆนี่นะครับ แต่ก่อนหมองนี้เป็นคู่สานะครับ ผมเอารถไถมาลงละ มันบ่แล้วพี่น้องผมอยากไปเฮ็ดงาน ก็เลยให้เพิ่นเอารถแมคโครสะลงให้มันมีต้นไม้หลายนะครับ นี่ครับต้นไม้ผมก็เอาลงแน่เพิ่นก็เอาลงแน่ไม้บ่ใหญ่พี่น้อง เนื้อที่ของผมก็อยู่ราวๆหนึ่งไร่นะครับ รถไถผมเกียรเอง ราคาพอฟังบ่ครับผม ก็เพิ่งเลิกงานมาก็เลยมาแต่งไว้นะครับ เมื่อนี้เพิ่นก็เขาก็เริ่มขุด บางเที่ยงบางบ่ายนี่นะครับ รถก็มีปัญหาบ่ครับ เพิ่นก็ซ้อมเขาก็แล้วคำเพิ่นก็เลยมาขุดอีกรอบนึงล่องรถไปนำครับ ระดับความสูงก็อยู่ราวๆ เมตรกว่าๆครับ สูงเพียงถนนครับผม ผมสิเฮ็ดโรงรถไถนะพี่น้อง ครับผูกของงัวครับ เพิ่นก็เอาสิบล้อมาแล้วนะครับหนางานเมา สิบล้อสามคันพี่น้อง คู่สานี่แต่ก่อนมันสิใหญ่กว่านี้ครับสูงแล้วก็สะลง ให้มันกว้างกว่าเก่าครับ พาย่างเมืองพี่น้องเพิ่นอัดกองให้นะครับผม หนึ่งไร่ราคา สี่หมื่นสามพันบาทครับ สูงราวๆเมตรห้าสิบ ถึงประมาณเมตรนี่นะครับพี่น้อง น่าจะบ่เกินเมตรยี่สิบมั้ง บ่ถึงห้าสิบหรอกครับ เว้าผิด นี่เป็นถนนทางบ้านผมครับ เฮือนผมก็อยู่นี่ นี่พี่น้อง ตอนนี้เขาก็ผ่านไปประมาณ น่าจะสิบกว่ารถครับพี่น้องหรือยี่สิบนี่แหละ อัดกองครับ ร้านหน่อย นี่เป็นสวนยางของผมเองครับพี่น้อง เฮ็ดน้ำพวกหน้าพวกนี่นะครับ พอได้ปลูกหญ้าให้มั่ว บ้านนี้ผมก็สิอ้อมหัวหิมหนทางไปเลยนะครับ เฮ็ดเป็นหมองจอดรถไถ กมาถ่ายพ่อแม่พี่น้องชมรับฟังนะครับเพราะมีคลิปลงแม่นำ มืออื่นกะผมก็ยังติดงานอยู่นะครับรถไถใหญ่กับอาจารย์ต่อมเพิ่น พากันไป หม่างปลาหม่างต้อยนะพี่น้อง ก็สิให้เสียเบียร์มาขับรถหน่อยนะครับรถสี่สิบ พอได้ให้เพิ่น เจตทานะครับพี่น้องพอเห็นรูปเห็นหลังครับมองได้บ่ มองได้ยังต่ำอยู่จังซี่ก็จะให้เพิ่นแล่นใส่ให้จังซี่นะครับ เนี่ยเหมือนแดงผมเหลืองานมาผมก็จะเอารถใหญ่แต่งนะครับ แล้วก็สิเบิ่งว่ามองได้มันยังต่ำหรือว่ายังสูงอยู่ผมก็สิไล่เอา ยังเอาเว้นให้เสียเบียร์มาเฮ็ดให้ก่อนครับ ตอนนี้รถหน่อยก็บ่ค่อยมีงานหรอกพี่น้องมันบ่ในหอดยามไถนานะครับ ไปเนี่ยแต่รถใหญ่ครับ แต่หลังปีใหม่วันนี้ ที่นับมานะสิบ่ได้จอดจักมือเลยพี่น้อง เมื่อย่างก็สิมือนึงนะมือฝนตกสอมรถนะครับ ที่ได้จอดนะครับ อัดกองนะครับผม สูสีเมตรยี่สิบพุ่นละครับความสูง ขั้นว่าเกินนี่นะครับ มาเห็นทีมงานพี่เอ็มแล้วก็คิดฮอดอ้ายซ้ายครับไอ้คม เพื่อนก็ได้จากไปนะครับผมเมาเราขี่รถกระบะส้นเกาะกลางครับ แต่ก่อนมันก็ขับสิบล้อกันนี่แหละพอได้ทายเพื่อนตะกี้ก็ไปเจด ไอ้เจดก็ออกจาก ทีมงานนี่แล้วนะครับมันก็ไปเฮ็ดทีมงานใหม่ ก็มีแต่พวกผู้เฒ่าครับเกิดจักกันกินเหล้านำกันนำเพื่อนประจำนะครับ ยามไปเฮ็ดงานนำกัน มือเก็บงานผมก็สิถ่ายให้เบิ่งนะครับ เนื้อที่พื้นที่ คุ้มกับราคาบ่พี่น้อง บ่คุ้มก็คุ้มนะครับผมว่าเพราะว่าถ้าผมไปเกตกองดินผมเห็น เนื้อที่ไร่หนึงนี่สูงซ้ำนี่ เขาเจ้ามีแต่เหมาหาถึงหกหมื่นนะครับน้ำมันก็แพงก็เข้าใจเพิ่นที่ดอก เพราะว่ารถไถผมก็ มันก็อัพราคาขึ้นแน่นะครับกับอาจารย์ต่อมน้ำมันแพง เฮ้ยเขาแซ่อยู่พ่อ ครับ <laughs> ครับครับ สิบล้อเนี่ยนำกันสามคันนะครับผม ใหม่ก็มีแต่ใหม่ม่วงเหี่ยวผ่านพี่น้อง มันเท่าแล้วครับมันหลายปีแล้ว นี่ก็เป็นเขตหน้าเจ้าของเองครับ อาจารย์ใหญ่ก็อาบน้ำตะเวนครับมือเลือกงานไว้ มาสะกองดินเห็นได้รับให้เพิ่น หูซึกยังไงกับปลาบักตำแย่ ฮะ
มาแต่เบิ่งแมคโคร
เพิ่นก็นอนอยู่บ้านผมนี่มันเป็นอาทิตย์แล้วครับ
บ่
ฮะ
ว่าสิซื้อแมคโครตอนนี้เราก็ได้เล็บมันเล็บหนึ่ง
โอ้
ไปเบิ่งการเขาขุดซะก่อน
<laughs> นิ้วกงพี่น้องนิ้วกงสองร้อยครับ รถเพิ่นก็มีอยู่หกเจ็ดตัวพอแล้วครับมีสมิตโมนำ ส่วนในเมืองอุบลก็อาจสิจักเราอยู่นะครับพอประมวลนะครับทีมงานพี่เอ็ม เพิ่นก็มาหากินเขตบ้านผมคู่ปีพี่น้องแต่ผมเป็นเด็กหน่อยพุ่นนะ แต่ผมมีแต่รถไถหน่อยพุ่นนะครับ เพิ่นก็ใส่บริการผมมาตลอด มีหมองลมกองดินมี หมองไหนถมทีหรือว่าก็อยากปรับให้หน้าเพิ่นก็แนะนำมาครับ งานจังซี่ก็ใส่บริการเพิ่นครับคืองานศพพอผมบางหัน เพิ่นก็เอาดินมาลงให้สิบกุรถพุ่นนะพี่น้องเฮ็ดถาดให้พ่อแน่แล้วก็ เฮ็ดเม่มให้พ่อนำนะครับมันฝนเนาะพี่น้องมันเละเพิ่นก็เอามาลงให้เพิ่นก็บ่น้ำพ่อบาทนะครับพี่น้อง แมคโครกับแมคโครเพิ่นตักครับ หกล้อกับหกล้อทีมงาน พ่อเจ้าของนี่นะครับผม ก็พอได้อาศัยกันไปครับพี่น้อง สิบล้อแล่นใส่กับพ่อข้าวนะครับก็เต็ม เรื่องมันบ่ได้แล่นไกลนำแล้วครับ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่ได้ถ่ายรถไถหรอกครับ ถ่ายทีมงานรถดำให้มึง ใครมีงานมีการรวมกันผมก็ถ่ายลงประจำแล้วครับกับทีมงานนี่ คือหมางปลาสวนยางผมเพิ่นก็ไปหมางซอยนะพี่น้อง เบิดมือเพิ่นเอาน้ำมือหนึ่งครับเพิ่นหมางเลยอยู่ยัน สองถึงสามไร่พุ่นนะครับปลานั่นนะ แต่พอได้อาศัยเพิ่นนำนะครับ ตัวใดเฮ็ดบ่ได้ก็เอื้อนเพิ่นไปซอยนะครับ เดี๋ยวคลิปเก็บงานสิมาถ่ายเมืองนะครับมื้ออื่นนี่ก็สิให้เสียเบียร์ ล่มทาสักวันนะพี่น้อง อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ